สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ไหนปีเตอร์แพน
อ่า เรามาอยู่หน้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
คณะวิศวกรรมที่นี่ก็ถือว่าเป็นคณะวิศวกรรมที่ใหญ่
ใหญ่พอสมควรเลยล่ะ
ใหญ่อยู่นะเพราะว่ามันมีหลายตึกอยู่
อืม แล้วก็ประดับด้วยสีแดงเลือดหมูเนาะที่ค่อนข้างสวย
ก็ อืม ใช่ ที่นี่ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดสาขา
อืม
จะมีเครื่องกล เคมีโยธา คอมอุด ไฟฟ้า ไบโอ ไบโอ อันนี้จำมาจากในอะไรวีมหิดลมา แล้วเดี๋ยวเราจะ insert ภาพในอดีตกาลเข้าไปด้วย
ใช่คุณต้อง
ซึ่งเป็นภาพที่เจ๋งมาก
คุณต้อง คุณเห็นแล้วคุณต้องว้าวอ่ะ ผมบอกเงี้ยอืม
ใช่ แล้วดูสภาพสภาพในตอนนี้คือแบบ
ชุ่มชื้นเขียว
ดูเจริญหูเจริญตาเพิ่มขึ้นอย่างมาก
แล้วก็ดู modern มาก
ใช่แล้ว แต่ตรงนี้เข้ามาก็จะมีห้องน้ำ
ๆ ใช่เลยครับ
มาพาไปดูห้องน้ำกัน ทำไมเราต้องรีวิวแต่ห้องน้ำวะ
เฮ้ยห้องน้ำมันสวยไง
ไปไหนไปไหนก็รีวิวห้องน้ำ
ห้องน้ำมันมีเอกลักษณ์ของตัวเองเว้ย ขนาดห้องน้ำก็บ่งบอกการดีไซน์ถึงความมินิมอลของแต่ละที่ได้ อย่างที่นี่
ความดิบ
ใช่แบบ
ความดิบเถื่อน
ดู ดูดูจากขนาดแบบที่ล้างมืออะยังเป็นแบบว่าเป็นสองด้านที่แบบมันเหมือนยินยางอะมีขึ้นแล้วก็มีมีฝั่งนี้กับฝั่งนี้แล้วแบบมันก็จะรู้สึกแปลกๆไงนะถ้าแบบเราล้างมือฝั่งนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งแล้วนี่ก็เป็นกระจกกระจกก็อยู่ใกล้ๆเลยก็แปลกไปอีกแบบก็เนี่ยครับห้องน้ำอ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่มีเสน่ห์ในตัวเอง
ใช่แล้ว
พวกเราก็เลย <laughs> ต้องไปรีวิว
สิ่งที่
บ่อย
สิ่งที่ที่นี่มีอีก เราเป็นสิ่งที่หลาย ๆ ที่ไม่มีกันนี่ก็คืออะไรครับปีเตอร์แพน
ๆก็คือห้องชมรมต่างๆนะครับ
แล้วก็มีห้องเอ้ยไม่ใช่ห้องมีร้านค้า
ร้านค้าหนึ่งเดียวที่เปิดอยู่ได้ใจกลางมหิดลนี้แล้วก็มีถึงสองสาขาด้วยกันก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นนั่นเองครับอยู่ภายในตัวคณะเลยด้านใต้คณะ
ใช่แล้วครับผม ใช่ แล้วก็มีห้อง
พวกแบบคลับเนาะ
กิจกรรมอะไรต่าง
ชมรม
ๆ ใช่ Student Club
นี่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 ชมรมดนตรี
มีชมรมดนตรี ห้องดนตรีด้วย เห็นไหมนะ เห็นอยู่แล้ว
ของชอบสายร้องเพลงหลายๆคนเลยนะฮะ
ใช่ ก็ถ้าใครอยากมาเขาเรียกอะไร
อยากมาร้องเพลงใช่วิศวะ
อยากร้องเพลง ไม่ใช่อยากมาร้องเพลง
แบบ
ถ้าถ้าถ้าอยากเรียนไปด้วยแล้วก็แบบ
ร้องเพลง
มี
มีแบรนด์
มี เออมีแบรนด์ของตัวเองไปด้วยก็คือวิศวะ
ของตัวเองใช่ก็แบบ ตอบโจทย์เลยอืม
คือหนึ่งในนั้น แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คณะนะที่แบบมีแบรนด์ของตัวเองได้ด้วยก็ศิลปศาสตร์นะศิลปศาสตร์แล้วก็มีพวกคณะแพทย์
ใช่ ดูอย่างแน่
ดุริยางค์แน่แน่นอนอยู่แล้วเขาต้องมีแบบแบรนด์ของตัวเอง
ๆใช่
แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นตึกวิศวะเหมือนกัน ตรงนั้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นตึกวิศวะหมดเลย
อืม
เดี๋ยวเราพาไปดูของโยธากัน
ได้
ซอยนี้ก็แทบจะเป็นซอยของวิศวะหมดเลยนะ
ถูกต้องแล้วตรงนั้นก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบห้องเรียนนะนะอะไรอย่างนั้นนะไม่ใช่แบบห้องปฏิบัติงานอะ
ไม่ใช่ห้องเรียน เออ ห้องปฏิบัติ
ห้องภาคสนาม
แล้วข้างหน้าเราตรงนั้นก็เป็นตึก โอ พี อันนี้ก็ตึก โอ พี ใช่แล้วตรงนี้ก็เป็นตึกของวิศวะ อันนี้ก็วิศวะ ถูกต้องเลยครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมีเรียงสลับกันนะแบบตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นตรงนั้นแต่ข้างในนี่อาจจะเป็นคล้ายโรงโรงไว้ใช้ก่อสร้างจริงๆเลยให้ลองอุปกรณ์
ถ้าเป็นในช่วงปกติแบบใครมา Open House แบบ
ก็ตรงนี้ก็จะคึกคักเนาะ
ใช่ก็ คือมันจะเขาเลยพี่ๆเขาก็จะมีจัด section ให้แบบ ให้ไปลองใช้อุปกรณ์จริงอะไรเงี้ย
อืม
ก็คือได้ไปทำแบบกิจกรรมจริง
ไป
แล้วอีกหนึ่ง เมกะโปรเจกต์นะครับ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ก็คือ ตึกนี้เลยครับ
คณะ วิศวกรรมศาสตร์เหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นชีววิทยาศาสตร์
เอาจริงสร้างนานมากแล้วแต่ก็ยังไม่เสร็จสักที
<laughs>
ก็คือพบกันนี่คือเริ่มก่อสร้างหรือเปล่า
ใช่แบบ <laughs> ไม่รู้สินะ แต่ผมเห็นในเสาต้นนี้มาตั้งแต่เข้ามา Open House แล้ว
ใช่ เดี๋ยวเราเดินลอดไปตรงนู้นไหม
อืม
ไป นี่แค่คณะเดียวก็แบบ กินไปหลายนาทีแล้ว
สิบนาที
คือเนื้อหามันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะหรอกแต่แบบ ก็อยากทำอยากพูดเฉยๆนะ <laughs> ก็คือพาพาเขาเรียกว่าพาเดินทัวร์เลยดีกว่า
อืมพาเดินเล่น
มันเหมือนเป็นการพาเดินทัวร์โดยที่ โดยที่เราไม่มีความรู้อะไรเลย
เหมือนเราก็มาเดินเล่นเองด้วยล่ะ
ใช่เราก็มาเดินเล่นแบบเห็นอู้ย co-working space เขามาทำกิจกรรมอะไรตรงนี้ได้
นี่นะครับ Co-working Space ที่เขาได้ใช้งานจริงๆ
เราขึ้นไปตรง ไหนได้
น่าคุ้นคุ้น
Co-working space เรียวแบบของแท้
ของแท้ที่มีคนได้มาทำงานจริงแล้วก็ดูหรู
ของแท้ที่มี
ได้ใช้งาน
ที่มีอันนี้ด้วยครับ ที่มีอันนี้ด้วย
โอ้ย ทรี ดี Printing ใช่ไหมไม่แม็กครับ
ไม่ใช่
โอ้โห
คุณเห็นรูปนั้นไหม คุณเห็นโลโก้นั้นไหม นี่คือสิ่งที่
คณะวิศวะ
คณะวิศวกรรมเขามีให้นะครับทุกคน
เขามีนะครับ
มันมีให้ในห้อง co-working space ซึ่ง สุดยอดครับ ทุกคน
สุดยอดครับ
จะได้ใช้ Mac ครับ
คณะอื่นก็ หาให้ไม่ได้แบบนี้นะ หลายๆคณะ
บางคณะเออหลาย ๆ คณะบางคณะจะแบบให้ไม่ได้แบบนี้
ใช่
เช่นคณะเราหรือเปล่า
<laughs> โถเอ้ย
เราจะไม่พูดเยอะอย่างนั้น เพราะว่า ปีนี้อาจจะให้ก็ได้ใครจะไปรู้
เนาะ เนาะ
ใช่ไหม
ใครจะรู้เนาะ สิ้นปีลองดูลองดู
ปีนี้ปีนี้งบงบเยอะอาจจะให้ก็ได้ใครจะไปรู้ นี่ก็เป็นที่นั่งเท่ๆ ว้าวตรงนี้ก็คือตัวตึก
ครับ ตัวตึกข้างในอาคารสามนะครับ เมื่อกี้ที่พวกเราเพิ่งถ่ายด้านหน้าไป
ใช่แล้ว
ข้างในก็จะสีแดงแบบนี้เลย เป็นสีที่สวยนะ มันเหมือนแบบเป็นสีที่กระตุ้นให้อยากเรียนวิศวะแบบอยากทำงานแบบ <laughs> ไม่รู้สิ แต่ว่าทุกสีมีจิตวิทยาของมัน วิศวกรรมโยธาและสิ่งแวดล้อมก็
โอ้
ตรงนี้นี่เอง ส่วนด้านบนมองขึ้นไปครับ เป็นอะไรที่สวยมาก เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แล้วพอเราได้มองเราก็รู้สึกว่าเราตัวเล็กนิดเดียวนะ มองมองขึ้นไป
เอาเรื่องว่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นวิศวะชีวการแพทย์นะครับ
อ๋อนี่ไงไบโอที่บอกเมื่อกี้ ก็เป็นตรงนี้วิศวกรรมชีวการแพทย์
โอ้ นี่นี่นี่ลิฟต์นะครับ ลิฟต์
แก้ว
เรามาได้เห็นพอดีเลย
เป็นลิฟต์ลิฟต์แบบ
ก็ทรงสวยดีนะ ลิฟต์นี้แบบ ให้ความให้ feel แบบลิฟต์ในโรงงาน ก็ คณะวิศวะก็จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
หมดแล้วครับ
ใช่ ก็ถ้าน้องๆแบบว่าคนไหนที่เข้ามาดูอยากมาสัมผัสเองก็เชิญมาเดินได้ที่นี่ แล้วก็สอบเข้าที่นี่เลยดีกว่า แบบมาเรียนคณะนี้เลย ใช่ไหมครับพี่แพน
โคตรขายคณะเลย <laughs> แต่ไม่ใช่คณะเรานี่ดิ <laughs> ไปปีเตอร์แพนปิดคลิปหน่อย
โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปถัดไป แล้วก็ คณะถัดไปว่าเราจะไปที่ไหน เดี๋ยวไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย